สวัสดีครับ มื้อนี้ ตำ ป่นปลาป่นปลาดุก หมู่บ้านกินหนึ่งมื้อนี้ที่ตำป่นครับผม รอติดตามชมครับ ป่นปลาดุกเหลือตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละครับผมกินบ่เบิด ก็เลย เอามาอุ่นที่ตำป่นครับผม เดี๋ยว แกะปลาดุกก่อนนะครับเด้อ แกะเรียบร้อยแล้วครับผม ลงมือ ตำครับ ตำเข้าไป ตำให้จนแหลกแล้วครับผม อืม ตำพอมันแหลกหน่อยแล้วก็ ปรุงครับอันนี้ ใส่ผงพิเศษครับผม จักหน่อย หน่อยหนึ่งโอ้ยเฮีย ใส่ น้ำ ยังโนบัด น้ำปลาแดกครับผม จักหน่อย ใส่หลายมันจีเค็ม น้ำปลานิดนึง ใส่หลายมันจีเค็ม ตำครับ มักเปรี้ยวเนี่ยก็ใส่บักนาวเนี่ยตัดกันหน่อยครับผม ผมเป็นคนไทยผมคนอีสาน ตำเข้าไปครับ เดี๋ยวตำก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เรียบร้อยครับผม วิถีคนจน กินตามมีตามเกิด บ่ฟุ่มเฟือยครับ กินจนว่าเหลือหมดละ ของเก่าจากเมื่อวาน ก็มาตำป่นต่อได้ครับ อืม อืม ฟังแต่เสียง ขวดโคกรถ อืมบ่เหลือ อืม มาเลยครับกินข้าวนำกัน เมื่อวานนึ่งปลามื้อนี้เหลือจากเมื่อวานเลยเอาไปตำเป็นแจ่วตำป่น ผักเก่าแล้วครับเหลือๆเมื่อวานข้าวเหนียวหลายอืด มื้อนี้เปลี่ยนเป็นกินข้าวเจ้าเนี่ยครับผม นี่ตำแจ่วแห้งครับ อืมชิมก่อนเป็นจั่งใด แซ่บบ่ อืม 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 แจ่วแห้งก็แซ่บอยู่ครับผม หนึ่งผักแช่เย็น <laughs> บ่ได้อุ่นครับ อุ่นมันจะเละ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ นี่แหละครับผม พบกันใหม่ คลิปหน้า